สวัสดีนะคะเพื่อน วันนี้จะทำข้าวผัดแหนมนะคะเพื่อนช่วงรื้อของในช่องแข็งมากินนะคะเพื่อนเพราะว่าหิมะตกไปไหนไม่ได้นะ อันนี้แหนมที่บีทำมานู้นแหละแล้วบีก็ย่างเอาเข้าช่องแข็งนะเพื่อนแล้วก็เอาออกมา จะผัดเลยนะเพื่อน นี่โอ้โหแหนมยักษ์ที่บีย่างวันนั้นนะเพื่อนนะเอาไปทอดก่อน เอาข้าวน้อยๆเอาแหนมเยอะๆนะเพื่อน แล้วก็จะตีไข่ไปจ้ะ ไข่ก็ใส่แบบอลังการนะคะเพื่อนแบบเลยสองฟองนี่ ติ้ง แครอทลงไปนี่บ้าง มันจะได้หน้าตาสวยนะเพื่อนไม่อร่อยไม่เป็นไรเอาหน้าตาไว้ก่อน <laughs> ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะเพื่อน ซีอิ๊วขาว แค่นี้ก่อน แล้วก็พริกไทย ตามใจเราเลยนะเพื่อนนะ นี่ ข้าวผัดแหนม เอาให้มันเกรียมๆสักหน่อย ชิมนะจ๊ะมันเป็นยังไง พอดีแล้วนะคะเพื่อนจะแล้วนะ ตอนนี้เราก็มาเท ใส่จานกันนะคะเพื่อนนะ ตะเถนเละเทะนะเพื่อนเทไปเลยนี่ แหนมชิ้นเบ้อเริ่มนั้นเพื่อน ไม่มีวิญญาณแหนมนะเพื่อนเนี่ย เราทำเองแล้วก็กินให้มันสะใจไปเลย จะเรียกว่าข้าวผัดแหนมหรือแหนมผัดข้าวก็แล้วแต่เลยนั้นเพื่อน ขยับไปตรงนู้นเพื่อนๆขยับไปตรงนู้น นี่จ้ะ เดี๋ยวบีไปหาอะไรมาแต่งหน้ามันนิดหนึ่งนะเพื่อนนะ นี่เนี่ยต้นหอมไม่มีเราก็โรยผักชีนะเพื่อนผักชีโรยหน้าให้มันมีสีสันหน้าตาน่ารับประทานนะเพื่อน ไม่อร่อยไม่เป็นไรเอาหน้าตาไปก่อน <laughs> อร่อยนะคะเพื่อนอร่อยนะเราต้องอร่อย นี่ตอนนี้ถึงเวลาชิมนะจ๊ะฝีมือตัวเองน่ากินมากเลยโอ้ ข้าวผัดแหนมชิมแหนมก่อน อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย เปรี้ยว อร่อยจังเลย ข้าวผัดแหนมบายน้องบีไปแล้วนะจ๊ะ